ส่วนที่นี่ก็
เพราะเราเป็นเจ้าภาพ
ในบ้านของเธอนะจ๊ะในบ้านของน้องนินจ้า แล้วก็พี่วีคนขับรถ ไปส่งส้มเธอก็กำลังยุ่งๆโอ้สวัสดีจ้าพี่วี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่วีน่ารักไปรับส้มมาวันนี้จะอาสาสมัครไปรับส้มมาแล้วก็ถูกเชิญจากน้องนินให้มานอนค้างคืนที่บ้านของเธอแล้วก็จัดงานคริสต์มาสของคริสเตียนจ้ะคริสเตียนของกลุ่มคนไทยที่อยู่ในอังกฤษจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะจ๊ะว่าเป็นยังไงนี่ช่วงเช้านะจ๊ะที่เราตื่นเช้ามา พี่วีก็เขาเรียกอะไรนะจ๊ะเคียน
อ๋อพี่เรียนนี่
หน่อไม้ อันนี้เคียนหน่อไม้
หน่อไม้
ทำหน่อไม้แล้ว
น้องนินบอกว่าวันนี้จะทำ
อืม
ทางแบบทางเหนือเหนือเมืองเมืองค่ะ
อื มอ๋อแล้วพี่วีเรียนเปิดอะไรอยู่ในนั้นจ๊ะ
โอ้ขอโทษค่ะพี่วี
จ้ะขอโทษจ้ะ
พี่วีจะเรียนพระคัมภีร์ตอนเช้าค่ะเพราะพี่วีเป็นคริสเตียนค่ะก็อยากเรียนรู้เรื่องของ
อ๋อ
พระเจ้าค่ะอยากเรียนรู้พระผู้ช่วยให้รอดวันนี้ก็
อืม อ่า
เรียนมานาเขาเรียกมานาประจำวัน
อะไรจ๊ะ
เราจะกินอาหารของชีวิตค่ะ
จ้ะอ๋อ
ทุกเช้าของวันจันทร์ถึง วันเสาร์
อืม
ตั้งแต่6 โมงของอังกฤษก็คือตั้งแต่6 โมง ถึง7 โมงส่วนของอเมริกาก็เวลาจะต่างกันเนาะ
จ้ะ
ของเยอรมันก็น่าจะ อีกอันหนึ่งแต่ของสายสัมพันธ์สวีเดนก็คงน่าจะอีกเวลาหนึ่งเพราะเราเป็นคริสเตียนทั่วโลกค่ะเราจะมา
จ้ะ
เรียนรู้ด้วยกันค่ะทุกเช้าถ้าใครอยากติดตาม
จ้ะ
<laughs> ก็ติดตามคุณ Facebook สายสัมพันธ์สวีเดนนะคะหรือ NTC ของอังกฤษค่ะ UK
โอเค
ค่ะขอบคุณพระเจ้า
ขอบ ขอบคุณนะจ๊ะพี่วี
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
บ้านของน้องนินก็มีเปียโนด้วยนะจ๊ะ มีเปียโนด้วยแล้วก็มีของขวัญที่ห่อเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเพิ่มอีกจ้า เดี๋ยวมาเพิ่มอีก แล้วต้นคริสต์มาสอยู่ข้างนอกนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวออกไปชมต้นคริสต์มาสกันก่อนจ้า
มันเย็นหน่อยนะคะ
จะหนาวสักหน่อยโอ้โอ้ดูสิจ๊ะต้นคริสต์มาสสวยมาก โอ้ Merry Christmas จ้าทุกๆท่านทุกๆคน มีความสุขนะจ๊ะ Happy Christmas จ้า
ดังไป
สวยมาก บรรยากาศรอบๆ ขอโทษจะมืดหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกับน้องนิน นี่น้องนินจ้าเจ้าภาพจ้าสวัสดีจ้าน้องนิน
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ค่ะขอให้สนุกนะคะเดี๋ยว เชิญเลยค่ะ
ส่วนนี้ก็บรรยากาศรวมตัวนะจ๊ะ ชมกันเลยจ้า แล้วก็มีพี่วีที่พามา แล้วก็คุณเปียกใช่ไหมจ๊ะ
โอเค นิน ไม่ไปไหนนะ
พี่วี
ไม่ต้นนะ
แล้วก็มีคุณเดวิดอาจารย์เดวิด
เด็กโอเคไหม
ดีดกีตาร์
That's why I'm sit here.
แมรี่ แล้วก็
Children are okay and adult okay so I can run.
หลายๆคน ต้นคริสต์มาส
โอเคสวัสดีค่ะทุกๆคนนะ
โอ้ยโทษโทษโทษ
ยินดีที่จะต้อนรับเข้ามาวันนี้นะวันนี้จะมีคนที่จะถ่ายรูปนิดหน่อย
น้องส้ม
น้องส้ม
จ้ะ
แต่ตอนที่เราแรกเราจะอยากจะคิดถึงว่าทำไมเราได้มาที่นี่นะ เรามาที่นี่เพื่อจะสนุกนะ แต่เพราะว่าตอนนี้เป็นตอนคริสต์มาสนะแต่เราก็เป็นที่เป็นคริสเตียนมาที่นี่เพื่อจะได้นมัสการพระเจ้านะ
นมัสกา รใช่
เพราะเราคิดถึงเรื่องของนักปราชญ์ในวันนี้เรื่องคริสต์มาสนะ แล้วก็นักปราชญ์ก็หาพระเยซูก็ลำบากมาก แต่ว่าก็ต้องหาพระองค์ และมาถึงพระองค์ก็ก้มลงนมัสการพระองค์นะ แล้วเราเองวันนี้จะได้นมัสการพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราจะร้องเพลงเพลงหนึ่งก่อนนะหลังจากนั้นจะให้ทุกคนแนะนำตัว เพลงที่218
เขามองอาจารย์นะคะว่าอาจารย์พูดอะไร
หน้าที่เท่าไหร่คะป้าแมรี่
218
เพลงที่218ใช่ไหมคะแต่ว่าหน้ามันคนละ
อันนี้
ด้วยความเที่ยงธรรม ทรงนำด้วยกรุณา ความที่ชอบธรรมพระเจ้าแก่ข้าความรักประหลาดนักหนา ความรักประหลาดนักหนา ความรักความรักประหลาดนักหนา
อาเมน
อาเมน
ชาวโลกทั้งหลายชื่นชมยินดีแต่ว่าเรา
มีของขวัญอีกอันหนึ่งที่
ไม่มีใครรู้
ค่ะ
เคยร้องไหมครับเออ เคยร้องเพลงนี้หรือเปล่า ไม่เคย ไม่เคยอ๋อ เป็นเจ้าของเพลงคนหนึ่ง
ส่วนนี้แม่ครัวก็เตรียมอาหารนะจ๊ะ
ต้องจำกัด พี่อยากแบบว่าเกิดว่าเวลาที่เขา
พี่เกียบ
คือต้องมากรอบแล้วก็ชวนเขาร้องเพลงสวนให้เขาเข้าใจว่าเนี่ยในพระนามพระเยซู
ของขวัญชวนใจเหลือเกิน
อันนี้ยำยำวุ้นเส้น เครื่องแน่นมาก
ไม่ได้อุ่นเลยเนาะอุ่นสักหน่อยไหมมันจะอร่อยไหม ไม่หรอกเนาะ
อันนี้เจ้าของบ้านน้อง น้องนิน
กล่องอะไรก็เอาวางข้างล่างอย่างนี้นะคะจะได้
เทียนอยู่ในห้องน้ำหอมดีนะน้องนิน
เลมอนกลาสใช่ไหม
มีซุปบักหมี่ด้วย โอ้ย I ไม่ได้กินข้าวเหนียวของ you I ก็มากินไอ้นี่
อันนี้ตะโก้พี่เกียบทำนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
แดงมีแล้วใช่ไหมแค่บัตรที่เซียนแดงให้แล้ว
ไอ้นี่เราจะเอาใส่
The children first. Yeah, children first. Make sure Kitty, make sure you make set room for pudding, okay? Plate it on the other side. You can use plate it on the other side. There's some dip too. Look there, okay?
คนที่ผมพูดแต่
เดือนแล้วนะคะว่าให้อย่าให้มาจับคุย There's some rice. Look, there's some rice here.
อย่าพึ่ง
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ ผมจำได้ว่าผมไปประชุมกับคุณอธิษฐานที่บ้านแถว ครั้งแรกที่อาจารย์ชวนไป เราใช้จนถึงอายุ90 90กว่า
เอาไม่มีอะไร
จำไม่ได้90เท่าไหร่แต่ว่าจนถึงอายุ90กว่า
การใช่นะ เปรียบเหมือน
What you allergic to?
ที่ บางทีแม่น้ำมันแบบแคบลงแล้วก็น้ำมันเร็วเร็วขึ้นนะ แล้วก็ คนที่อยู่ในเรือก็พายเรือเลยนะแต่ออกเลย
They might have some nut in it.
You have chicken. พี่แตนอันนี้ใส่นมไหมโอเค
อันนี้แล้วเนี่ยแกงหอยกับหน่อไม้ใบชะพลู
แต่ไม่เป็นไรแล้วก็พระเจ้าช่วย
เออใช่ พี่เจี๊ยบเป็นโฆษณาหน่อยก็ได้ค่ะพี่เจี๊ยบ Sure that have not I bought them from Sainsbury. Yeah. You can have the curry. Look, that's one. Got coconut milk in it. Yeah. Just don't eat this one. Okay.
Some of the others.
It's quite hot, so be careful. Have spicy.
Isn't it? You think so? Ah, okay.
เดี๋ยวไปเอาเส้นของไอ้นะ
Oh, that's okay. That's okay. That's okay.